พิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ต้อนรับนักกีฬาจากทุกวิทยาเขตในการแข่งขันกีฬาราชมงคลอีสานเกมครั้งที่ สามสิบสาม กีฬาสร้างไมตรีสามัคคีมทรอีสาน เปิดการแข่งขันกีฬาราชมงคลอีสานเกมครั้งที่ สามสิบสาม กีฬาสร้างไมตรีสามัคคีมทรอีสานอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยมทรอีสานนครราชสีมาได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาในปีนี้ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ มทรอีสานจังหวัดนครราชสีมาโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชูชัย ตอสิริวัฒนา รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์มทรอีสานเป็นประธานในพิธีพร้อมกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ว่ากีฬาเป็นเสมือนสื่อกลางในการพัฒนานักศึกษาให้มีความสมบูรณ์พร้อมทางด้านสุขภาพร่างกายจิตใจและอารมณ์รวมถึงเป็นการคัดเลือกนักกีฬาฝีมือเยี่ยมเข้าแข่งขันกีฬาราชมงคลแห่งประเทศไทยและกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยในครั้งต่อไป สำหรับพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาราชมงคลอีสานเกมครั้งที่ สามสิบสาม เปิดฉากด้วยวงโยธวาทิตจากโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์นำขบวนทัพนักกีฬาเข้าสู่สนามผู้นำนักศึกษาอัญเชิญตราสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยขึ้นสู่แท่นพิธี และต่อด้วยการแสดงสุดยิ่งใหญ่ตระการตาของนักศึกษามทรอีสานในชื่อชุด ราชมงคลศรีอีสาน ตำนานอารยธรรมเมืองหญิงกล้า ร้อยล้านดวงใจชาวประชา ถวายนารีรัตนาแห่งแผ่นดิน และปิดท้ายพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาในปีนี้ด้วยการเปิดสนามแข่งขันฟุตบอลคู่พิเศษระหว่างทีมสิงห์เหนือวิทยาเขตขอนแก่นวิทยาเขตสกลนครและมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์พบกับทีมเสือใต้ศูนย์กลางนครราชสีมาและวิทยาเขตสุรินทร์ ผลปรากฏว่าทีมเสือใต้ชนะการแข่งขันไปด้วยคะแนน สองประตูต่อหนึ่งถึงแม้ว่าการแข่งขันจะเป็นไปอย่างดุเดือดแต่นักกีฬาทุกคนก็ได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามอย่างสุดความสามารถและมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ภายใต้คำขวัญการจัดงานที่ว่า กีฬาสร้างไมตรีสามัคคีมทรอีสาน